สี่มันช่างจรวดก่อนเลย
เอฟ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับว่าอาจารย์ป้อมมาลงที่
ทูบอาจารย์ป้อม
ปู่แสนสิริจันทรานาคราชที่ไรเข้าทุกทีนะครับวันนี้ มาเอาที่ช่างจรวดนะครับ
ได้
ศาลที่นี่งวดที่แล้วได้
ครับได้เดี๋ยวให้อาจารย์ป้อมไปที่ครับ
ได้เต็มเต็มมางวดที่แล้วอาจารย์ป้อมได้อะไรนะ
สี่ทุกสอง
สี่ศูนย์สองเต็มเต็มนะวันนี้เดี๋ยว
นะล้วงเลยบ่อาจารย์
ฮะ
ล้วงเลย
อันนี้ล้วงอะไรล้วงทูบบ่
ล้วงเลขทูบ
ลงทูบอืม
ทุกเลยชุดถูก เอาสองชุด
สองชุด
ครับ
อ๋อ
มีจับปิงปองด้วยปกติเข้าปิงปองไหมอืม
เลขทูป
ครับ
ครับอาจารย์อืม
นะมาแล้วเลขที่รอคอยครับ
อาจารย์ป้อมนะครับ
ไป
คือเดี๋ยวนี้อาจารย์ป้อมมาถูก
แช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โฉลกกับที่นี่นะครับ
เดี๋ยวป้อมนั่งสมาธิก่อนเนาะ
อืมให้ให้แกนั่งก่อนสักนิดหนึ่ง
ไว้
นั่งสักนิดหนึ่ง
ลงเลยเลย
อืมเดี๋ยวแกจุดธูปก่อน
เข้ามาดูปูดูปูจะเข้าไหม มาดูปูปูจะเข้าอาจารย์ป้อมไหม
ใช่เดี๋ยวต้องดูก่อน
อืม
โทษเด้อโทษเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อาจารย์ป้อมมาที่นี่สามครั้งแล้วนะ
ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยพลาด
เข้าไปแล้วสองครั้ง
เข้าเข้าไปแล้วสองเนาะ
เข้าแล้ว
งวดนี้ครั้งที่สาม
เออมา
ครั้งที่สามอ๋อ
เข้ามาสองไม่ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาด
เดี๋ยวครั้งที่สามก็เข้าอีก
มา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 ดูอาจารย์ป้อมก่อน คนที่รอคอย
ไป เอฟ ซี รอ
รอจริงงวดที่แล้วก็รอกันจน
สี่ศูนย์สองบ่
ปีที่สองงวดที่แล้วเข้า
หมดแล้วสี่ศูนย์สอง
ถ้าเป็นหนังเนี่ยเขาเรียกว่าหนังที่ เรื่องที่เป็น
ที่คนอยากรอชม
คนรอชม
รอชม
ครับ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นกันก็เป็นบุพเพสันนิวาสเนาะ
บุพเพสันนิวาส
อ๋อ
มาดูจะปูจะเข้าไหมอ่ะลองลองดูลองดูและสื่อสารถูก
อ่าดู
มาดูปูจะเข้าไหม
เริ่มเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะรอรับตรงนี้แหละ
อ่า
ครับเดี๋ยวจะให้
เอาปูเรียกปูลงมาเลยนะ
ให้เข้าเลย
เรียกปูลงมาเดี๋ยวพี่พูดพี่พูดและสื่อสารได้ผม
จะให้เข้าแรงๆเลยเอาแบบสุดๆเลยแหละ
อืม
เนาะอาจารย์เนาะวันนี้ เริ่มแล้ว สาธุ
สาธุสาธุ
ปูองค์ดำเอ็นดูอาจารย์ป้อมที่สุดเลย
ครับ
อืม ท่านเป็นคนที่น่า
มาแล้วไม่เคยพลาด
สงสารนะครับพูดไม่ได้นะครับอาจารย์ป้อมหรืออาจารย์ใบ
อ่านหนังสือสวดมนต์ผมไปดูนี่ในที่นอนมีแต่หนังสือสวดมนต์เลยนั่ง
แต่
อืม
อ่านนั่งอ่านได้ไงงงนะ
อืม
ในที่นอนมีแต่หนังสือสวดมนต์เลย
มานี่ยอมรับไม่เคยพลาด
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์
เอามันมันเด้ออาจารย์เด้องวดนี้เด้อ เอาให้เขาซาเขาลือเด้อเอางวดที่สามให้ได้จำให้อยู่
อืม
เออจับให้อยู่
อืม อืม
รอจับเอง
สาธุ อันนี้คือเสียงสวดมนต์นะครับ
อืมเป็นบทสวดมนต์
บทสวดมนต์ของอาจารย์ป้อมนะครับเวลาสวดก็จะเสียงจะออกมาลักษณะนี้นะครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้เข้าแรง
บางคนก็บอก บางคนก็บอกอาจารย์
ถ้าอย่างนี้เข้าแบบสุดๆเลย
เขาบางทีไม่ได้ร้องไห้นะเป็นการสวดมนต์นะครับเป็นการท่องคาถาพุทโธนะโมตัสสะภะคะวะโตนะครับ
อืม
แต่เสียงมันก็เลยออกมาแบบนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอเค สุดเลยนะ
นะครับอาจารย์ป้อม
เอา มาแล้วเข้ามาแล้ว มาแล้วเด้
เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับ
อ
ไปเที่ยวคุ้มแล้ว
รอลุ้นนะครับอาจารย์ป้อมเอาเลขปู
จับให้อยู่เด้ ออาจารย์เด้อ
องค์ดำนะครับเจนสิริจันทรานาคราชนะครับที่ตำหนัก
ไปทันไหมเขาคุณยายก็จะพัก
ช่างจรวดนะครับตัวนี้นะครับมี เอฟ ซี นะครับ
ให้อยู่ให้อยู่ให้แม่นๆเอาให้ขังๆเลยอาจารย์
เข้าสองงวดติดเลย
เอาขัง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 
ครับ
อืม
มาที่นี่ไม่เคยพลาดสักงวด
ครับ
อาจารย์ป้อมเอาที่นี่ไม่เคยพลาดอ
สิบสี่จากป้อมโทรมา ก็รอกันทั้งประเทศ
ครับรอเรียกอาจารย์ป้อม
โทรมาจากเชียงใหม่
ครับอาจารย์ป้อมกำลังเอานะครับ ถ้าเพิ่นเข้ามาแรกเลยนี่ เข้ามาเลยเด้อปูเด้อจะได้รำ
อืมเอามาเด้อเดี๋ยวจะให้รำถวาย
เปิดเพลงให้รำเด้อปู
เอาแว่นแว่นเด้อกลางเว้นเสียแตก เดินเงาดาวแจ้งอยู่จะเต็มเลย
อืม
เดือนหงายดาวแจ้ง
เดิน
เดือน แม่เดือนอันเดือนขาวดาวแจ้ง
เดือนขาวดาว
เดือนขาวดาว
เออฟ้าขาวดาวแจ้งนี่
แจ้ง อ๋อครับ
พระจันทร์เต็มดวงเลย
ครับ
ดวงเลยดวงกลางวันเลยเนาะ
กลางคืนของคนเลยเนาะ
เออเออเออเมนถ้าเป็นโลกวิญญาณก็ว่าโลกกลางคืนของเพื่อนมันบ่
เออกลางคืนของเพิ่นตัว
เออเมนบ่ถูกอยู่
กลางเว้นของโลกมนุษย์เฮา
เออมาแล้ว
มาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วห้องไห้แล้วบัดเทอนี่ห้องไห้
เอ้ยว่าถึงใจมันมากแล้วว่าบัดนี้
ทำไมห้องให้อ่ะ
แล้วห้องไห้แล้ว
มีหยังปู
เอ้ยว่าถึงใจเพิ่น
เด็กยังปู
ยังเนาะบ่ได้ว่าจะไหนเด้อ
เราคอยทำประเทศได้ปูนี่เลขนี่นี่
เออรอคอย ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ดีใจบ่
ดีใจหรือห้องให้เนี่ย
ดีใจที่นี่
ดีใจเลยเนาะ
เราให้
ห้องให้ดีตัวนี้ แม่ตะเคียนหรือเปล่ารู้ว่าปู่
เขามาถาม
มาทำแล้ว
รู้มาถามมาถาม
ปูหรือ
มา
ผู้ใด
จังไดนี่มาจังไดเนาะนี่เนาะ
มาจากไหน
โอ้ยปูมาจากไหนเนาะองค์ย่าปูอันนี้
สิมาขอสิมาให้โชคให้ลาภบ่
เดี๋ยวมาให้โชคลูกหลานบ่มาให้ก็มาให้ตัวนิมนต์ตัวเนาะ
เออนิมนต์นิมนต์ปู
ปูมีมนต์มีมนต์
จะให้ก็ให้ให้
รอ
สิริจันทานาคราช
ตัวไหนให้
รอคอยทำประเทศเลย
แบบไหนก็ว่าตัว
นะปู อย่าให้พลาดเด้องวดนี้
ลูกหลานสิพังเบิ่ง
เบิ่งเหมือนไม่ใช่ปู
มาสองโตสามโตเด้อ
ชัดๆอย่าให้พลาดอย่าให้เวียงให้ตรงเป๊ะเลย
อย่าให้พลาดอย่าให้
เหยียบไว้เหยียบไว้ให้อยู่
อย่าไปอยู่เด้อ
แน่นๆมาตัวไหนก็ว่าตัวมาตัวไหนก็มาให้มาดีเลยเนาะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานในซาลูกมนุษย์นี่อึดอยากโพด
อืม
ครับ
เอออึดอยากโพด
รถเดียวนี้
เดี๋ยวดูที่มือด้วยครับเด้อสังเกตที่มือด้วยครับเด้อ
มาแล้วมาแล้วครับ
สังเกตซอยกันตัวมาแนวไหนมาอีท่าไหนท่ามือหรือท่าตา
อืม
หรือท่าปาก
มาท่าใดเนาะนี่เนาะ
เอาท่าเคียนดีกว่าเนาะจะได้จำ
เอาท่าเขียนนะข่อยว่าพ่อหูเนี่ยบ่สุคนเนาะ
โอ้อยากรำด้วยบ่
อัน
เพิ่นอยากร
ต้องหาบ่าวซัก
ไป
บ่าวซักโทรเขาเครื่องก่อน
นิมนต์นิมนต์
ไป
ำอืม
มีมนต์เด้อมีมนต์เด้อ
ปูเขียนเลยปู
ครับ
โอ้ปู
เอ้ยนิมนต์เขียนเอานะข่อยว่า
โอ้ปากกาปากกา
ปากกานี่ปากกาเออเราจับไปเลย
ขอปากกาหนะครับ
โอ้
นิมนต์เขียน
คือหูงานใช่ปะ
ข่อยข่อยเบิ่งบ่ออกใดคันบ่มีอันนี้
บ่แก่ให้เราเราแก่เราหน่อย
บ่ถือข้างเพิ่นว่า
อืม
เอาเดี๋ยว
เออเฮ็ดให้ถึง
เอาหาปากกาละประเทศนี้
โอ้
ใจเย็นเด้อปูเด้อใจเย็นเด้อปู
อืม
ขอสามตัวปู
นี่ได้เห็นหมดทุกคนเนาะ
ขอสามตัวปูอืมเอาบรรจงเลย
เอาตัวซ้ำแขนน่ะ
ตัวใหญ่ๆเนาะ
แล้วปู
ทับร่างแล้ว
คือ
ฮึ
ยัง
ฮึ
เจ็ด
เออตัวใหญ่อ่า
สามแปด
เจ็ดสามแปดโอ้
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดเอาอีกตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกคู่หนึง
สอง
สี่
เจ็ด
เจ็ด
อย่างามเลย
โอ้เขียนติดกันคักเกินนี่
ปูโชว์เลยงั้น
เจ็ดสามแปดแล้วก็สี่เจ็ด
เจ็ดสามแปดกับสี่เจ็ดอ่ะ
สาธุสาธุสาธุ
บ่ถิ่มเจ็ดนั่นนี่
บ่ทิมเลยเนาะเจ็ดเนาะ
เจ็ดสามแปดสี่เจ็ดนะครับ
ดูท่านั่งนะ
เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยท่านั่งแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
เหยียบปูแล้ว
เหยียบปูเลย
เหยียบปู
เหยียบเหยียบ
เลยอ่ะ
โอ้
เหยียบไปเลย
เหยียบไปเลยอ่ะ
เหยียบให้โยครับปู
เหยียบ
เอาเหยียบไปครบสามเทือเลยปูเด้อ
ถีบเลยกันบ่คือ
เอาให้มันอยู่
เอาอยู่เลย
เลขเลขเลขทูบก็เป็นเจ็ดสามเหมือนกันนะครับเจ็ดสามแล้วเลขทูบ
เลขทูปก็เจ็ดสามเอ้า
เอา
เจ็ดสามครับ เลขทูบนะครับเป็นเจ็ดสามนะครับ
เจ็ดสามแปดสี่
เป็นไงอาจารย์
อะไรเอาอะไรเลยน้ำดื่มบ่
อาจารย์
เจ็ดสาม
เหยียบอยู่
เจ็ดสามแล้ว
เอาโชว์
เจ็ดสามแปด
โชว์มาฟังนี่อาจารย์
ครับ
จ้า
ถ้าทูบมาอีกตัวแปดนี่คือเต็มสุบเลยนะครับ
อาจารย์
ดีๆครับดูดีๆนะครับเด้อ
มาทางนี้บ้างอาจารย์
อืม
ผีมาจากใกล้ๆมาผมเอาไม่ใช่ปู่อยู่นี่บอกบอกแล้วยังไงอาจารย์
ปูปูมาทางไม่เดี๋ยวอาจารย์
ปูทนายบอก
ปูนี่ไหมปูองค์ดำไหมในไทยมาจากไหนเนาะงานนี้
มาจากใกล้มาหา
อืม
อาจารย์ส่งมานี่หน่อย
ไหนโชว์โชว์
โชว์
โชว์
สามแปดแล้วก็สี่
โชว์ตรงนี้อาจารย์อ่ะเออนี่โชว์ตรงนี้นะ
สามแปดเนาะ
เจ็ดสามแปดกับ
สี่
สี่เจ็ดนะครับอ่ะ
เจ็ดสาม
เริ่มจะจะตรงกับเลขทูบด้วยนะครับ
เลขทูปก็ตรง
เลขทูบมาแล้วเจ็ดสามนะครับ
ครับ
เลขทูบเจ็ดสามเมื่อกัน
ครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งเป็นแปดนี่คือเต็มสุบแล้ว
ตัวดีๆตัวดีๆเขียนดีๆหน่อยเขียนดีๆหน่อยเอา
เขียนสวยๆเลย
เขียนให้ก่อนเนี่ยเลขทูบมาทีหลัง
เจ็ด
สาม
แปด
สี่
สี่
แปด
เจ็ดแปดสามแปด
โอ้เราจะให้
แยกแยกให้แยก
แยกให้เราแยกให้
แยกเลย
เราแยกให้เอาเราแยกให้เอาอ่าเราแยกให้เลย คนไม่รู้ซื้ออาจารย์สี่เจ็ดแค่นี้แหละครับเลขอาจารย์ปอม
ป้อมนะครับเรื่องวันนี้เด้อ
ไปกลับอ่ะอืม
โชว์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 เออ
เอาชาวบ้านดูก่อนชาวบ้านดูก่อนเอาเอาก็ได้เอา
ยังไม่ตายเลย
เอาเอาที่ละทีเดียวเอา
โชว์แล้วโชว์แล้ว
เจ็ดสามเลขเทพก็เจ็ดสาม
เจ็ดสามอีกเลขทูบเจ็ดสามอ๋อ
เอาเลขทูปก็ตัวเดียวกัน
เจ็ดสามครับ
ครับ
เขียนเลย
ตัวเดียวขออีกตัวเดียว ถ้าเป็น
เจ็ดสาม
แปดเนี่ยโอ้
เจ็ดสามนะครับ
ก็เราคอยจานต้มที่หน้าศาลองค์ดำมาทั้งประเทศได้ไหม
อะไรอาจารย์เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดว่ะโอ้
เพิ่นว่ามันตรงกันเลยเจ็ดสามแปดเพิ่นว่าเอ้ามันใช่บ่
ใช่บ่
อาจารย์ของจริงหรือของปลอมนี่ไหนดู
ใช่บ่
ศูนย์
ศูนย์
แน่นอน
เพิ่นว่าเลขเพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดสามแปดมันมาตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นดีใจเนี่ย
เอามันไม่น่าจะเป็น
มันแม่นอีหลีบ่อาจารย์
อาจจะเป็นแปดก็ได้นะ
เอาเป็นเป็ดมานี่โอ้โห
นี่เนาะ
อยู่อาจารย์เหยียบให้มันอยู่เออเอาอีก เอ้ย
โอ้
อยู่อยู่อาจารย์อยู่
โอ้
เออ
อยู่ตัวนี้แท้ๆ
อยู่
มั่นใจ ครับมั่นใจครับอาจารย์บอกว่ามั่นใจแห้งตัวนี้
โอ้
คือโมโหคักแค่บาดเจ็บนี่
เออ
เอาอีหยัง
เพลงอ่ะ
โอ้ มันออกตัวนี้เออมันตรงกันมันตรงจริงๆ
รำแล้ว
มาตรงกันรำรำรำ
อืม
ร
เป็น
ไม่เก้าก็ศูนย์
เอานั่นเอาล้ำแล้วบาดเจ็บนี่
ำรำแล้วบัดนี้เอา
โอ้
เอา ไม่เก้าไม่ถูกก็แปดนี่ละเอ้า
เป็นเลขอะไร เป็นเก้าหรือเปล่า
ไม่เชื่อผมใช่ไหม
สองอ่ะ
มั่วแล้วจ่าไก่นี่มั่วแล้วเย็นเย็นให้มันออกมาก่อน
เดี๋ยว
นะอาจารย์
อาจารย์ครับ
ครับ เจ็ด สามเจ็ดเออเจ็ดสามครับครับ
เจ็ดสาม
ครับ แปดสามแปด ครับ อ๋อต้องจับไขว้กันไปไขว้กันมา
อืม
ต้องจับไขว้กันไปไขว้กันมามันจะได้เลขตัวนี้ ครับ แต่เลขสี่เจ็ดมาจากไหนอาจารย์สี่เจ็ดมาจากไหน ของอาจารย์เหมือนกันสี่เจ็ด ครับ
เอากระวงกลมเจ็ดสาม
อะไรนี่
อะไรอาจารย์
ป้อม
เปอร์เซ็นต์
สามพันเปอร์เซ็นต์
สามพันเปอร์เซ็นต์มาเลย
สามพันเปอร์เซ็นต์ให้แท้ๆงวดนี่ ฟันธง
ฟันธงเลย
ฟันธงสามพันเปอร์เซ็นต์ อืมอาจารย์สุดยอด
สุดยอดอาจารย์ปอม
สามเจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสอง
สาม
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 สามไหม
อ้าวเจ็ดสามไปแล้ว
เจ็ดสาม
สามสาม
สาม
ส
สามอ๋อ
สามสาม
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามโอ้
เจ็ดสามสาม
เด่นที่วงกลมไปเจ็ดสามนะ
อ่า
อ่ะ
อาจารย์ปอมแน่นอนว่าเจ็ด
เอาเต็มเลยดิ
นี่เข้าอาจารย์ป้อมเลยเจ็ดสามสาม
เจ็ดสาม
มาแล้วนะครับ
โอ้มาแล้วเจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสามนะครับ
สามต้องมีข้างกับตัวเดียวครับเจ็ดสาม
วงกลม
วงกลมให้แล้ว
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสามเลขทูปครับ เอฟ ซี นะครับ
สามสามหก
เลขทูปเขียนมาแล้วครับ เอฟ ซี นะครับดูนี่ดีกว่าชัด
อาจารย์ป้อมชูให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
เจ็ดสามสาม
โอ้ยแต้มเดียวเลย
หมุนมาทางนี้อาจารย์เออนี่แหละ
เออนี่แหละ
เลขทูปอ่าเลขทูป
เจ็ดสามสาม
นะครับเลขทูปคือ
สามสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอาจารย์ปอม
อาจารย์ป้อมให้แล้ว
อาจารย์ป้อมนะครับมาที่นี่ไม่เคยพลาดนะครับ
ตัวนี้แหละ อืม
มาที่ปู่องค์ดำพันให้ตลอดไปกลับ
กลับ
ไปกลับครับไปกลับกัน ไปกลับบนล่าง
บนล่างกลับด้วย
กลับด้วย แล้วก็ไขว้กันไปมาด้วยเอาโห ครับมั่นใจ มั่นใจสาม
อาจารย์ป้อมลงก่อนที่เลข
พันเปอร์เซ็นต์นะครับ
เจ็ดสามแปดแล้วก็
เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวอาจารย์ป้อมนะครับ
เออเลขสามแปด
อะไรน้ำตาจะไหลห้องไห้ห้อง
ห้องไห้หยัง
เออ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 
โอ้
ห้องทวนเออเอาอาจารย์มั่นใจตัวไหนเอาทำมือทำไม้ทำมือให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อย อาจารย์ต้อง
เอามั่นใจตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
มั่นใจเลขอะไรเฮ้ยเอออะไรเนี่ยเจ็ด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 มั่นใจมั่นใจ